รออย่าง สวัสดีครับ พี่น้องทุกๆ ท่านที่ติดตามชมรายการของช่องของลุงเนกพาเที่ยว วันนี้เป็นวันที่ 2 เมษายน 2563 ซึ่งใกล้ๆ จะถึงสงกรานต์แล้วครับ แต่ติดที่เชื้อโรคร้าย เชื้อโรคที่มองไม่เห็น โควิด 19 เชื้อโรคร้ายที่มองไม่เห็นกำลังระบาดในประเทศไทย ตอนนี้ก็กักตัวมาแล้วละครับ กักตัวอยู่บ้านไปแล้ว 10 วัน ไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับ 10 วัน ก็สถานการณ์ตอนนี้โควิด สถานการณ์เชื้อโควิดในประเทศไทยตอนนี้ก็สะสม 1,875 คนที่ โอ้ย มองไม่เห็นว่า <laughs> เดี๋ยวใส่แว่นหน่อย <laughs> นี่แน่นอน คนไข้ผู้ป่วยเดิมสะสมอยู่ก็ 1,875 คน รายใหม่ก็วันนี้ก็รายใหม่มีเพิ่มขึ้นมา 104 คน รุนแรง 23 คน เสียชีวิตไปแล้ว 15 นะ ผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์เฝ้าระวัง ก็เฝ้าระวังดูอยู่ประมาณ 21,663 คน รายใหม่ 60 คน ก็สถานการณ์ยังไม่ค่อยดีอะครับ สถานการณ์โควิด-19 ยังไม่ค่อยดี วันที่ 2 เมษายน 2563 กำหนดที่ผมจะได้ออกไปขายของที่ทางจังหวัดแจ้งมาตั้งแต่แรกให้ปิดก็ประมาณวันที่ 12 เมษายน ก็อีกประมาณ 10 วัน วันนี้วันที่ 2 นายกรัฐมนตรีก็ได้ประกาศภาวะฉุกเฉิน เขาเรียกเคอร์ฟิว เพื่อกำจัดโรคร้ายนี่แหละครับ แต่ก็ ห้ามคนไม่ให้ออกเดินทางไปไหน เป็นเวลาช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตี 4 ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีของเรานี่ก็ได้ติดตามดูแลพฤติกรรมเชื้อโควิด 19 โควิด 19 นี่แหละครับว่ามันชอบไปยังไง สงสัยมันชอบเที่ยวกลางคืน ชอบออกแว้นกลางคืน ก็เลยปิดช่วง 4 ทุ่มถึงตี 4 ช่วงนี้ก็คือดูพฤติกรรมเรียบร้อยแล้วว่าช่วงนี้โควิดออกเที่ยว โควิด 19 ได้ขยายเผ่าพันธุ์ไปคนสู่คนสู่คน แล้วพอดีตี 4 ก็เข้านอน ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วครับ ตี 4 ก็หลับ ตี 4 ก็เริ่มหลับ ตี 4 ก็หลับนู่นแหละ ไปตื่นอีกทีนึงก็ 4 ทุ่ม โควิดสายพันธุ์ไทย น่าจะเป็นอย่างนั้น พฤติกรรมโควิดสายพันธุ์ไทย ก็ได้ประกาศเคอร์ฟิวเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนกับผมนี่ก็ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มนี่ก็นอนแล้วนะครับ ไม่ไปไหนละ โควิด กลางวันก็ไม่ได้ไปไหน หยุดอยู่บ้านเพื่อชาติเพื่อหมอ ก็เรียกว่าหยุดอยู่บ้านเพื่อชาติเพื่อหมอ และก็เพื่อครอบครัว โควิดจะได้ไม่มายุ่งกับครอบครัวเรา โควิดจะได้หายไปจากประเทศไทย โควิดจะได้ตายไปจากประเทศไทย ก็วันนี้ก็ขอแค่นี้ครับ ก็สวัสดีทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ